สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเจ้าตัวผลิตภัณฑ์หูฟังบลูทูธกันนะครับหูฟังบลูทูธนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาได้รับความนิยมแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีเลยนะครับเหตุผลที่ได้รับความนิยมแพร่หลายเพราะว่าค่ายผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาตัดช่องเสียบหูฟังออกไปหรือว่าแจ็ค 3.5 มิลออกไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นสมาร์ทโฟนที่ผมใช้งานอยู่เจ้าตัว P40 Pro ตัวนี้นะครับก็ไม่มีช่องเสียบหูฟังแล้วนะครับเวลาใช้งานเนี่ยต้องใช้รวมกับช่องชาร์จแบตนะฮะบางทีเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างที่ผมเจอเลยนะครับเวลาเสียบหูฟังคุยโทรศัพท์อยู่นะฮะแล้วบางทีคุยนานๆจนแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับคุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะต้องถอดหูฟังออกนะฮะเพื่อชาร์จแบตหรือว่าคุณจะใช้หูฟังไปเรื่อยๆจนแบตเตอรี่หมดนะมันก็จะเจอปัญหาในการใช้งานลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัววิธีการแก้ปัญหาก็จะมีบางคนก็จะซื้อตัวแปลงออกมาสามารถเสียบเข้าไปแล้วแปลงออกมาเสียบได้ทั้งหูฟังและก็สายชาร์จพร้อมกันแต่เจ้าตัวแปลงตัวนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าค่ายผู้ผลิตสมาร์ทโฟนส่วนมากเนี่ยเริ่มใส่เทคโนโลยีชาร์จเร็วมาแต่ถ้าเสียบผ่านเจ้าตัวแปลงตัวนี้ชาร์จเข้าโทรศัพท์มันจะไม่เร็วนั่นเองนะครับมันก็จะติดปัญหาตามมาทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องมาหาหูฟังประเภทหูฟังบลูทูธใช้งานนั่นเองนะครับโดยหูฟังบลูทูธก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยโดยวันนี้ผมจะมาแนะนำการ2รูปแบบนะครับคือแบบนี้นั่นเองนะครับแบบด้านซ้ายกับแบบด้านขวามือของผมนะฮะโดยแบบนี้เขาเรียกว่าเจ้าตัว TWS หรือว่าเจ้าตัว True Wireless Stereo นั่นเองนะครับส่วนแบบนี้เรียกว่าหูฟังแนวแนวเขาเรียกว่า Sport Bluetooth หูฟังคล้องคอเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนั่นเองนะครับเวลาคุณไปวิ่งออกกำลังกายใช้หูฟังประเภทนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาคุณวิ่งออกกำลังกายแล้วมันหลุดไปเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่คอคุณนะครับมันไม่ร่วงหล่นหายไปนั่นเองนะครับก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับส่วนเจ้าตัวแบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปส่วนตัวผมก็ใช้งานอยู่นะฮะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะครับก็สะดวกสบายในการพกพาด้วยบางทีไอ้ตัวเนี้ยคล้องคอบางทีก็รู้สึกเกะกะบ้างในบางเวลานั่นเองนะครับ โดยวิธีการเลือกซื้อหูฟังเนี่ยผมจะมี 5 ข้อด้วยกันนะเวลาคุณเลือกซื้อต้องมีอะไรบ้างถ้ามีครบ 5 ข้อนี้ได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับข้อแรกเลยนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยในเรื่องของตัวคุณภาพเสียงนะครับคุณภาพเสียงตัวนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมจะไม่แนะนำว่าคุณจะต้องซื้อรุ่นนี้ต้องซื้อค่ายนี้ต้องซื้อค่ายนี้ผมแนะนำว่าให้คุณ list นะครับรายชื่อหูฟังที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่คุณชอบราคาที่คุณจับต้องได้ไว้สัก 2-3 รุ่นพอคุณ list รายชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปลอง test ดูว่าเสียงที่คุณได้ยินตัวไหนโอเคกว่ากันนะครับเอาที่เราชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า คุณไปดูรีวิวมาจากหลายๆที่เนี่ยแล้วคุณไปฟังเองอาจจะไม่ได้ตามที่คุณต้องการเอาที่คุณชอบเลย list รายชื่อไว้สัก2 3 4 รุ่นแล้วแต่นะครับตามที่คุณชอบนะฮะแล้วคุณก็ไปลอง test ดูนะครับเอารุ่นที่คุณคิดว่าฟังแล้วพอที่สุดสำหรับคุณนั่นเองข้อแรกก็คือเรื่องคุณภาพเรื่องเสียงนะครับข้อที่2นะครับอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะฮะปัจจุบันนี้หลายค่ายผู้ผลิตหูฟังบลูทูธหรือว่าพวก True Wireless Stereo เนี่ยเขาเริ่มใส่ระบบตัดเสียงรบกวนมาแล้วนะครับโดยเจ้าตัวหูฟังของหัวเว่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว FreeBuds 3i ที่ผมใช้งานหรือว่ารุ่นใหม่ๆอย่างเช่น FreeBuds Pro หรือว่า FreeBuds 3 รุ่นพี่ของตัวนี้นะครับก็มีระบบตัดเสียงรบกวนทุกตัวเลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยตัดเสียงได้สูงสุดถึง 40 เดซิเบลเลยนะครับบางทีเสียงรบกวนรอบข้างที่มันจอแจจอแจเนี่ยมันก็จะตัดออกไปเวลาคุณคุยโทรศัพท์เวลาคุณดูหนังเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยก็จะมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพยายามเลือกซื้อที่มีระบบตัดเสียงรบกวนอันนี้คือข้อที่2นะครับข้อที่3นะครับให้ดูในส่วนตัวค่าความหน่วงต่ำๆพยายามดูตัวเลขที่น้อยบางทีบางค่ายผู้ผลิตเนี่ยด้านหลังกล่องเขาจะมีสเปคบอกอยู่นะครับพยายามดูว่าถ้ามันมีบอกให้ดูค่าเจ้าตัวเลขตัว ms หรือว่าค่า millisecond เนี่ยน้อยๆประมาณต่ำกว่า200ได้ยิ่งดีนะครับต่ำกว่าเท่าไหร่มากได้ยิ่งดีนะครับแต่ว่าบางค่ายผู้ผลิตไม่ได้ระบุไว้ว่าตัวเนี้ย190นะ180 170 millisecond นะถ้าไม่ได้ระบุไว้แนะนำว่าให้คุณไป test เลย test โดยการดูคลิปวิดีโอแล้วสังเกตว่าเสียงที่คุณได้ยินกับภาพในคลิปเนี่ยมัน delay กันมากน้อยเพียงใดนะครับหูฟังลักษณะที่เป็นประเภทบลูทูธเนี่ยมันมีการ delay ของเสียงอยู่แล้วนะแต่ว่าให้มันน้อยจนเราไม่รู้สึกหงุดหงิดนะครับบางคนเนี่ยบางทีแบบมัน delay มากๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดแต่ว่าพวกนี้มันจะไปอยู่ในหูฟังราคาต่ำๆนั่นเองนะครับพยายามเลือกซื้อที่มีค่าความหน่วงน้อยๆแนะนำว่าเป็นเลขหลัก10ได้ยิ่งดีแต่ว่าถ้าเป็นเลขพวก80 90 ราคามันอาจจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขสูงขึ้นมาหน่อยแล้วคุณฟังแล้วรู้สึกโอเคก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้คือข้อที่3ดูค่าความหน่วงที่น้อยเวลาคุณดูหนังเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยมันจะได้ไม่รู้สึกหงุดหงิดเสียงมันจะ delay น้อยนั่นเองนะครับข้อที่4กันบ้างนะครับพยายามดูที่มันสามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นหูฟังที่ผมใช้งานอยู่ประจำตัวนี้ครับตัว FreeBuds 3i ตัวนี้นะครับเขาจะมีคำสั่งที่ก้านหูฟังทั้ง2ข้างเลยนะครับสามารถที่จะแตะค้างไว้หรือว่าแตะ2ครั้งที่ก้านหูฟังได้นะครับโดยคำสั่งตรงนี้เราสามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้โดยหัวเว่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันในการปรับตั้งค่าเพิ่มเติมชื่อว่าหัวเว่ย AI Live นะครับเราสามารถแตะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนั้นแล้วก็ปรับปรุงทางลัดเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับอันนี้พยายามเลือกซื้อที่สามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้แต่บางค่ายผู้ผลิตเขาอาจจะ fix ไว้แล้วเขาคิดว่ามันอาจจะเหมาะสมไปแล้วนะครับไม่ได้มีตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปถ้าได้3ข้อแรกคุณภาพเสียงดีนะครับมีระบบตัดเสียงรบกวนค่าความหน่วงต่ำนะครับแต่ว่าไม่มีการตั้งค่าเพิ่มเติมที่ผมบอกไปข้างต้นตัวนี้ก็ยังถือว่ารับได้นะครับถือว่าหยุ่นๆกันไปนะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับดูว่าสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้หรือไม่ หูฟังหลาย ๆ ค่ายที่ออกมาขายในเฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ตัวแรก ๆ เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาการใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของเสียงหรือว่าความเสถียรของระบบเนี่ยถ้าบางค่ายเนี่ยมันไม่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์คุณก็ต้องทนฟังไปจนคุณเลิกใช้งานเลยนะครับพยายามเลือกดูที่มันสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ อย่างค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีการออกซอฟต์แวร์ให้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Samsung Huawei เนี่ยเขาจะมีออกอัปเดต ซึ่งที่ผมใช้งานอยู่อย่างตัว FreeBuds 3i ตัวนี้ก็มีการอัปเดตไป 2-3 ครั้งแล้วนะครับก็ปรับปรุงในเรื่องของตัวคุณภาพของเสียง ปรับปรุงในเรื่องของตัวสัญญาณ Blue tooth หรือว่าปรับปรุงอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีปรับปรุงมาให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ อันนี้ก็เป็น 5 ข้อนะครับที่ควรมีนะครับเวลาเลือกซื้อหูฟังบลูทูธนะครับอย่างนี้ใครจะเลือกซื้อหูฟังบลูทูธสัก 1 ชิ้น หรือว่าถ้า 1 อันไว้ใช้งานเนี่ยพยายามให้มี 5 ข้อนี้นะครับโดย 3 ข้อแรกเนี่ยพยายามให้มีนะครับส่วนข้อที่ 4 การปรับปรุงทางลัดเพิ่มเติมเนี่ยมีไม่มีมันก็ได้บางทีไม่มีเราอาจจะไม่คุ้นชินเราปรับไปสักพักเราก็รู้สึกโอเคนะครับแต่ว่า 3 ข้อแรกควรมีนะครับก็คือในเรื่องของตัวคุณภาพเสียงที่ดีตัดเสียงรบกวนได้ค่าความหน่วงที่น้อยนะครับแล้วก็อันที่4กับอันที่5เนี่ยถ้ามีเพิ่มเติมได้มันก็ช่วยเพิ่มให้การใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น 5 ข้อที่ควรมีในการเลือกซื้อหูฟังบลูทูธนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ